สันธนะเข้ามอบตัวตามหมายจับคดีอุ้มนักธุรกิจชาวไต้หวัน วันนี้วันที่ สาม สิงหาคม เมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีที่สน.ทองหล่อ นายสันธนะประยูรรัตน์หรือรองต่อกับพวกพร้อมทนาย เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน เพื่อมอบตัวหลังถูกศาลอาญากรุงเทพมหานครใต้ ออกหมายจับคดีอุ้มรีดค่าไถ่ชาวไต้หวัน รวม เจ็ด คนในฐานความผิดร่วมกันเป็นอั้งยี่ซ่องโจรข่มขืนใจ จากกรณีนักธุรกิจชาวไต้หวัน รีดค่าไถ่ เก้าสิบ ล้านบาท บริเวณคอนโดย่านสน.ทองหล่อ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่สวมชุด พี พี อี เพื่อเข้ามารับตัวไปสอบปากคำ โดยคดีนี้เป็นการแจ้งความและดำเนินการจับกุมเมื่อเดือนมิถุนายน ได้ผู้ต้องหาทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมทั้งตำรวจ โดยที่ผ่านมาศาลได้ออกหมายจับผู้ต้องหาคดีนี้ไปแล้วทั้งหมด สิบห้า คน ทั้งนี้จากการสืบสวนขยายผลทราบว่ามีนายสันธนะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ และปรากฏตัวในจุดเกิดเหตุ ด้านนายสันธนะระบุว่าวันนี้ตนได้เข้ามอบตัว หลังจากทราบว่าตำรวจสน.ทองหล่อได้อนุมัติออกหมายจับเมื่อวันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งมองว่ากระบวนการต่างๆเกิดขึ้นเป็นการกลั่นแกล้ง เนื่องจากตนเพิ่งหายจากการป่วยโรคโควิด สิบเก้า และอยู่ในระหว่างการกักตัว สิบสี่ วัน ซึ่งจะครบกำหนดในวันศุกร์นี้ แต่เจ้าหน้าที่กลับไม่รอ และพยายามยัดเยียดข้อหาให้กับตน พร้อมกล่าวยอมรับว่าตนเองรู้จักกับนักธุรกิจชาวต่างชาติทั้งหมดจริง และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในครั้งนี้แต่อย่างใด จึงอยากขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันพิจารณา ว่าการกระทำที่เกิดขึ้นเหมาะสมหรือไม่ นอกจากนี้นายสันธนะยังระบุอีกว่าตนเคยเดินทางมายื่นหนังสือขอเลื่อนการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องกับคดีนี้ ไปเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาที่สน.ทองหล่อ ซึ่งตำรวจได้ออกหมายจับไปในวันที่ตนยังกักตัวไม่ครบตามกำหนด โดยหลังจากนี้ตนจะขอใช้เงินส่วนตัวขอประกันตัวออกมาเพื่อมีสิทธิเสรีภาพ และใช้สิทธิฟ้องกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล และหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวน สน.ทองหล่อ ที่ได้ทำเรื่องอนุมัติออกหมายจับด้วย